มีคนถามมานะครับว่าที่ผมแนะนำให้เอาแผ่นทองแผ่นทองเหลืองที่หล่อพระนะครับและเขียนชื่อนามสกุลเขียนวันเดือนปีเกิดแล้วเขียนเขียนคำอธิษฐานนะฮะแล้วก็ไปไว้ใต้ฐานพระประธานในบ้าน ก็สวดมนต์สวดบทพาหุมหากาลแล้วอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของเราให้กับผีบ้านผีเมืองจะช่วยได้จริงเหรอนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบารมีของเทพเทวดาทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณพระพุทธเจ้านั้น มีจริงนะครับดังนั้นถ้าเราเชื่อมั่นและศรัทธา แล้วไปพิสูจน์ดูแต่ถ้าไม่เชื่อไม่ต้องทำไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าคิดว่าตัวเองนั้นไม่ต้องสนใจพวกนี้ทำมาหากินก็ได้ก็ไม่ต้องทำก็ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับวิธีกรรมกับพระฌานในตอนนี้นะครับพระฌานจะไปขุมนรกที่ คนที่เราคิดว่าเขามีบุญวาสนาตอนที่เขามีชีวิตอยู่นะครับมีคนกราบไหว้ แล้วไปอยู่ในนรกนรกขุมนี้กันเยอะเลยนะครับขุมนรกขุมนี้คือขุมนรกอะไรแล้วเขาทำกรรมอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบาดกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากลับได้มีส่วนร่วมในการสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีนะครับเป็นแดนเทศแดนธรรมเป็นสถานปฏิบัติธรรมในอนาคตนะฮะที่ผมจะไปอยู่ในตอนบั้นปลายชีวิตนั่นเองนะครับที่กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้แต่ผมมาอยู่ที่ฌานการ์เด้นนะครับที่สวนพญานาคที่ซอยนุ่มประสงค์หนึ่งที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีตรงนี้เองนะครับหลายๆคนบอกว่าหนูไม่รู้มีบุญสัมพันธ์กับพญานาคหรือเปล่าหนูจะมากราบขอบารมีองค์พ่อได้ไหมอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะขอองค์พ่อท่านสำเร็จหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรานำความศรัทธาติดตัวมาด้วยนะครับนำความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วย เรามาขอพรสำเร็จแน่นอนครับเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาไหว้องค์พ่อที่ฌานการ์เด้นนี้ ไม่ได้อยู่ในเฟซไม่ได้อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับแค่เขาผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็เข้ามาคุยเข้ามาถามมาอธิษฐานขอองค์พ่อปาฏิหาริย์เขาเกิดกับเขาหลายคนมากเลยนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนต้องการกำลังใจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับอย่างวันนี้ก็มีคนมาเขาได้เจอปาฏิหาริย์นะครับที่เขาไม่เคยเชื่อว่าจะมีจริงนะครับ ดังนั้น ไม่ต้องสนใจว่าตัวเองมีบุญสัมพันธ์กับองค์พ่อพญานาคหรือเปล่าถ้ามีความศรัทธาขอให้มามาเจอผมนะฮะหลายๆคนบอกว่ามาแล้วได้อะไรถ้ามาจาก YouTube นะ แล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หามาเล่าผมจะให้นะฮะอันนี้อ่าสายสิญจน์ตะกรุดมหาเศรษฐีพันล้านนะผมจะให้ฟรีๆนะครับถ้ามาแล้วบอกว่ามาจากช่องพี่หามาเล่านะครับ ก็วิธีกรรมพระฌานในตอนนี้นะพระฌานก็ มาอยู่ในนรกอ่าไม่รู้นานเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ว่าก็พระฌานก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับเพราะว่าได้รู้สึกได้ความรู้อะไรเยอะขึ้นเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็อ่ายมทูตก็พาไปเที่ยวหลายขุมละแล้วอยู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาคุยกับเจ้ายมทูตครับแล้วยมทูตก็บอกกับพระฌาณว่าพระคุณเจ้าครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขุมนรกต่อไปพอดีท่านพญามัจจุราชขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปดูเพราะว่ามีสัตว์นรกตนหนึ่งลงมาจากอ่า ขุมนรกขุมนี้ตกมาในนรกแล้วเขาเป็นคนไทยครับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าจะได้รู้ว่าคนไทยผู้นี้เขาทำกรรมอะไร เขาถึงมาตกนรกเราจะไปดูการพิจารณาคดีกันครับโอ้ จริงเหรอเอออาตมาไม่เคยเห็นเลยว่าจะมีการพิจารณาคดีโอ้ยอาตมาก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเวลาคนเราตายไปแล้วเนี่ยแล้วมาอยู่อ่าตกในนรกเนี่ยจะต้องอยู่ในขั้นตอนอะไรบ้างมีการทำตัวอย่างไรบ้างได้เลยครับพระคุณเจ้างั้นเราไปดูกันครับ อ่ะโอเคตอนนี้พระฌานกับยมทูตนะฮะก็เดินไปมีเจ้าหน้าที่นำไปนะในระหว่างที่เดินไปเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกว่ามีเป็นเหมือนกับอุโมงค์ใหญ่ๆนะครับ เมื่อพระฌานเดินผ่านอุโมงค์ใหญ่ๆไปแล้วนะฮะก็จะเห็นเป็นเหมือนห้องโถงใหญ่มากแบบใหญ่ใหญ่ๆแบบใหญ่แบบมโหฬารเลยนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยก็เหมือนมีพวกเจ้าหน้าที่พวกยมทูตเนี่ยยืนกันนะฮะถืออาวุธถืออะไรกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีทั้งสัตว์นรกมีทั้งหมาเลยหมานรกอะไรพวกนี้คอยยืนอยู่ข้างๆแล้วก็ยืนเหมือนกับว่ายืนแข็งนิ่งเลยนะครับแล้วเบื้องหน้าเนี่ยที่ดูรู้สึกมันไกลมากเลยเนี่ยแล้วก็เหมือนเป็นบัลลังก์ ซึ่งพอมองไปเนี่ย คือถ้าถามว่าระยะทางเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นสิบกิโลเลยนะฮะเพราะพระชาบอกโหไกลมากเลยแต่ไกลตรงนั้นน่ะมองเห็นแบบพญามัจจุราชเนี่ย องค์ใหญ่มากเลย แล้วตัว ยมทูตก็บอก พระคุณเจ้าครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับงั้นเราไปใกล้ๆกันเถอะครับ ผมได้เตรียมที่ไว้สำหรับพระคุณเจ้าแล้ว พระชาญบอกโหโยมเดินตั้งไกลกว่าจะไปถึงดูแล้วเป็นเป็นสิบสิบกิโลเอ้ยพระคุณเจ้า ที่นี่มันที่ไหนพระคุณเจ้าไม่ต้องเดิน พอพระชาญกับตัวยมทูตเนี่ยอยู่แรกๆก็เดินเหมือนช้าๆอยู่ๆก็แวบมาถึงอยู่ตรงข้างหน้าอ่าพญามัจจุราชเลยนะครับ พญามัจจุราชก็ นมัสการครับพระคุณเจ้า เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าสัตว์นรกที่ลงมาในนี้ เป็นใครบ้างแต่ที่กับผม อ่านิมนต์พระคุณเจ้ามาเพราะว่ามีสัตว์นรกตนหนึ่งเป็นพี่ผู้มีบากบารมีในโลกมนุษย์แต่เขาได้ตกนรกผมจะให้พระคุณเจ้าได้รู้ ว่าพระคุณเจ้าได้รู้จักเขาหรือเปล่า โอ้อาตมาก็ยินดีนะที่อ่าโยมอ่านิมนต์อาตมามาอาตมาก็ขอขอบใจ แล้วเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งกันนะครับ แล้วก็มีตัวอ่าพญามัจจุราชเนี่ยก็บอกว่า สุวรรณ เบิกตัวสัตว์นรกมาได้ ครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการลากกระฉุดกระชากลากมานะก็เสียงก็โวยวาย เฮ้ยพวกมึงมาทำอะไรกูมึงรู้ไหมกูเป็นใคร เสร็จก็ลากลากมามันไม่สนใจไม่พูดนะก็คือเขามีแบบพวกเจ้าหน้าที่สองคนก็ลากคอมานะครับ เฮ้ยพวกมึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใครกูมียศตำแหน่งขนาดไหนมึงรู้ไหมกูเป็นถึงรัฐมนตรีกระทรวงจุดๆๆงี้นะครับ พระฌาณเห็นเสียงโวยวายมาพระฌาณก็ยังเห็นหน้าไม่ชัดนะครับ พอมาถึงบอก คุกเข่าลงต่อหน้าพญามัจจุราชเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ไม่คุกเข่าเธอรู้ไหมว่าข้าไปถึงรัฐมนตรีจะมาคุกเข่าให้พวกนี้ได้ยังไงโอ้ยเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เอาไม้ฟาดฟาดฟาดนะจนแบบโอ๊ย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 ตีข้าทำไมเนี่ยตีข้าทำไม รู้ไหมว่าข้าไปถึงรัฐมนตรี แล้วพญามัจจุราชบอกหยุดเนาะเจ้านี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตายแล้วยังไม่รู้อีกเหรอ เอ้ยไม่จริงข้ายังไม่ตายข้ายังแค่นอนอยู่โรงพยาบาล แต่ตายได้ยังไงล่ะเนี่ยข้าก็ยังหายใจอยู่เลยเจ้านี่นะหลงงมงายไม่เลิก เสร็จปุ๊บก็ อ่าตัวพระฌานก็มองใกล้ๆ เฮ้ย คุ้นๆเว้ยคุ้นๆ แล้วก็อ่าพญามัจจุราชก็ถาม ท่านพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเคยเห็นคนนี้ไหม อาตมาว่าก็คุ้นๆนะเห็นทางโทรทัศน์เนี่ยแหละ ว่าเออเขาอ่าไปสัมไปการไปสัมมนานู่นสัมมนานี่ มีการว่าไปอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรกันเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีไปเสนอหน้าอะไรอย่างเงี้ยหลายโครงการมากเลย อาตมาก็ไม่รู้นะแต่อาตมารู้ว่าเขาเป็นรัฐมนตรีโอ้ยมีบารมีมากรวยมหาศาลเลย แล้วเป็นยังไงพระคุณเจ้า มีอำนาจวาสนาในโลกมนุษย์แต่กลับทำชั่ว แต่รัฐมนตรีคนนั้นก็ โอ้ยมาตีข้าทำไมเนี่ยเดี๋ยวข้าสั่งบริวารจัดการพวกเจ้าเลย พญามัจจุราชก็บอกว่าหยุดเนาะ ไอ้เจ้าสัตว์นรกนี่ไม่รู้จักบาปกรรม ตายแล้วยังไม่รู้จักดี ยังไม่รู้หรอกว่านี่คือนรก นรกอะไรไม่รู้จักนรกนรกอะไรทั้งสิ้นล่ะ เอ้ยพวกนี้มึงบ้าแบบแต่งตัวอะไรของมึงบ้าๆใส่ชุดแบบคนโบราณเลยโอ้ไร้สาระจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเมื่อไหร่นะข้าจะเรียกบริวารข้าที่เป็นพวกตำรวจนะมาจะเด่นงานพวกเจ้าเนี่ยเล่นละครอะไรกันเนี่ยโอ้ยปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยมาถอดทรงถอดเสื้อ โอ้ยมามาหลอกข้าสิมาจับมาอยู่ที่โรงละครถ่ายหนังที่ไหนวะเนี่ย แต่ปุ๊บหยุดนะเจ้าสามหาวยิ่งนัก สุวรรณให้เอาไม้แส้ฟาดมันสักทีนึง แล้วก็มีเจ้าที่นะเอาแส้ฟาดไปทีนะ เนื้อกระจายเลยนะครับคือแบบหืมฟาดลงไปที่หลังนะครับเนื้อเปิดเลยนะครับเห็นถึงกระดูกเลย สัตว์นรกก็โอ๊ยทำไมเจ้าทำอย่างข้าอย่างนี้ทำไมเจ้าทำกับข้าอย่างนี้ เจ้านี่พวกเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆย้ายข้าจะไปนะข้าจะไปเรียกลูกน้องข้าที่เป็นพลตำรวจเนี่ย มาจับเจ้าไปขังลืมเลยโอ้ยเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกินเสร็จปุ๊บนะ ตัว อ่า ตัวพระฌาน ก็บอกว่า โยม โยมตายแล้วนะโยม โอ้ยเป็นพระแล้วมันยุ่งเลยอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ยไอหัวล้านนี่ไม่รู้เรื่องเลยเล่นละครกับเขาเหมือนกันเหรอเป็นพระเนี่ยเดี๋ยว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 ต้องบอกกรมศาสนามาจับสึกแล้วพวกเนี้ยโอ้เป็นพระมาเล่นละครร่วมกับพวกนี้ได้ยังไง ตัวพญามุจลินบอกโอ้ย ข้านี่เบื่อหน่ายกับพวกเจ้าหลงอำนาจจนไม่ลืมหูลืมตา อย่างนี้ คงไม่ต้องอะไรละ ข้าจะถามคำถามเจ้าเลยดีกว่าตอนที่เจ้าเป็นมนุษย์นั้นเจ้าเคยทำบุญกุศลอะไรมั่ง โอ้ย งานกระทงกระถินข้าก็ทำพระปงมาป่าก็ทำหมดแล้วแหละ แล้วเจ้าเอาเงินจากไหน ก็เงินของข้านะสิเงินจากไหน เงินของเจ้านั้นโกงกินมาไม่ใช่เหรอโอ้ยจะโกงจะกินอะไรมันเป็นปกติทุกอย่างมันก็ต้องมีผลตอบแทน ข้าก็ต้องได้ข้าก็ต้องรวยเอ๊ะเจ้านี่นะ เป็นอะไรของเจ้าเนี่ยมายงมาจุเล่าจะลาดอะไรเนี่ยโอ้เล่ไร้สาระเลิกเลิกเล่นละครเถอะเลิกเล่นละครเถอะ สุวรรณตีมันอีกสักทีนึง ก็ฟาดไปอีกทีนึงโอ้โหคราวนี้เนื้อเปิด คราวนี้ก็ดิ้นอย่างเลยนะนอนไปนอนดิ้นโอ้ยโอ้ยทำไมเจ้าทำกับข้าอย่างนี้โอ้ยใจปวดเหลือเกินอะไรเงี้ยนะฮะ ข้าขอถามอีกทีหนึ่ง ในชีวิตของเจ้านั้น ทำชั่วมามากเนี่ยเคยทำความดีอะไรมั่ง ข้าก็ทำความดีเยอะแยะแหละเป็นประธานกฐินพระป่างานบงงานบวชข้าก็เป็นประธานหมดแหละ แล้วเจ้ารู้ซึ้งถึงบุญกุศลไหมโอ้ย ข้าไปก็ต้องไปหาเสียงนั่นแหละจะไปวงกุศลกุศลอะไรมันเป็นธุรกิจมันเป็นการหาเสียงการทำงานของข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดเหลือเกินไปเอาเรียกหมอมาเร็วไปเรียกหมอมาเร็ว ตัว พญามุจลินบอกว่าสัตว์นรกผู้นี้นั้นมีกรรมหนัก ไม่สามารถที่จะเยียวยาได้ ข้าคิดว่าจะตัดสินเขาเลยแล้วกัน สุวรรณ เจ้านำไปขุมนรกจุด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  ลงโทษให้สาสมแก่กรรมของมัน โอ้ยเลิกเล่นละครได้แล้วพวกเจ้าเนี่ยข้าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยพาข้าไปหาหมอเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นนะข้าจะเรียกลูกน้องข้ามาจัดการพวกเจ้าให้หมดเลยเนี่ยไอ้พวกโรงละครบ้าๆบอๆเนี่ย เสร็จปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่มาลากคอไปนะครับพอลากคอไปเสร็จ ตัวโยมทูตก็บอกพระคุณเจ้าครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูครับว่าไอ้สัตว์นรกตนเนี่ยมันจะไปขุมนรกขุมไหน เสร็จปุ๊บก็บอกว่า เออก็ดีเหมือนกันนะ อาตมาก็เหนื่อยใจไม่คิดว่าคนที่เป็นรัฐมนตรี เป็นคนที่มีคนกราบไหว้ขนาดนี้ กับจิตใจต่ำทรามไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษลงนรกแล้วก็ยังไม่มีสำนึกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ยังกล่าวหาท่านพญามัจจุราชแล้วยังมาว่าอาตมาอีก โอ้ยคนเรานะมันมีบาปกรรมบาปหนาจนมันปิดหูปิดตาไปหมดจริงๆเนี่ยแหละครับพระคุณเจ้าผมถึงบอกว่าไม่ต้องไปสงสารสัตว์นรกพวกนี้ พวกเนี้ยมันทำตัวเองทั้งนั้น ไปเราไปดูกันเถอะครับ เสร็จปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่นะลากคอสัตว์นรกไปนะแล้วก็แบบเหมือนกับว่าไปถึงที่ที่หนึ่งนะเรานรกขุมหนึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็รู้สึกว่ามีแต่คนโอดโอยร้อยโหยหวนกันนะไอสัตว์นรกตัวนี้ก็ร้องโอยพาข้ามาไหนเนี่ยอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บนะพอไอสัตว์นรกเนี่ยมันก็บอกว่าตกลงเนี่ยข้าตายจริงๆแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันน่ากลัวจังเลยที่แถวเนี่ยทำไมมีแต่คนคอขาดทำไมแขนขาดเลือดกระเซ็นเลยแล้วอยู่ๆก็ต่อกลับมาแล้วก็มาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็โดนฉีกเนื้ออีก โอ้ยทำไมมันโหดร้ายทารุณ โอ้ยตกลงนี่คือนรกจริงเหรอเนี่ยข้าไม่เคยเชื่อเลยว่านรกจะมีจริงไอสัตว์นรกที่เป็นรัฐมนตรีคนนี้มันก็โหยหวนมันก็แบบพร่ำเพ้อเหมือนแบบเหมือนพร่ำเพ้อว่าตัวเองนะเริ่มรู้ว่าตัวเองลงตกนรกแล้วนะ โอ้ยข้าผิดไปแล้วข้าขอโทษยกโทษให้ข้าด้วยเถิดข้าผิดไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่สนฮะก็ลากคอมันไปนะพอไปถึงขุมนรกขุมหนึ่งนะก็ อ่าปลดโซ่โซ่ที่คอออกนะแล้วก็จับตัวมันน่ะหยิบหนังออกมานะแล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงลงไปข้างล่างนะ ตัวอ่ายมทูตนะฮะ แล้วก็ตัวพระฌานเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างบนเหมือนกับเป็นบนหน้าผานะแล้วก็ยืนมองอยู่มีเจ้าหน้าที่ก็จับโยนลงไปในหน้าผา พระฌานก็มองลงไปนะในหน้าผาตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นแบบพื้นดินพื้นหินอะไรเงี้ยนะแล้วสัตว์นรกแต่ละตัวเนี่ยนะก็เหมือนกับเอามือเนี่ยต้องคุ้ยดินนะฮะคุ้ยดินคุ้ยดินแล้วคุ้ยดินแล้วก็เอาเข้าเอาดินเข้ากินเข้าไปในปากนะครับแต่ที่ต้องกินเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดินธรรมดาแต่มันเหมือนเป็นเป็นดินร้อนๆเป็นไฟแล้วกินเข้าไปต้องกินเข้าไปด้วยความหิวอะไรสักอย่างนึงนะฮะแล้วก็เอามือก็ขุดดินขุดทรายขุดอิฐขุดอะไรก้อนหินนะยัดใส่ปากกินเข้าไปกินเข้าไปแล้วก็อ๋อร้อนร้อนแล้วก็เข้าไปในตัวท้องก็ร้อนร้อนร้อนท้องก็ระเบิดตุ้มพอระเบิดไส้ก็กระจายมาแล้วก็ตายตายเสร็จปุ๊บก็จะมีพวกหมานรกก็มากินกระดูกกินกินไส้กินไส้เสร็จปุ๊บจนเหลือแต่โครงกระดูกก็จะมีเจ้าที่เอาน้ำมาราดเหมือนเดิม สัตว์นรกตัวนี้ก็วิ่ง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 ไปแล้วก็ไปแย่งกันนะฮะแย่งกันแล้วก็ไปขุดดินกินดินกินทรายกินถนนกินหินกินอะไรพวกนี้นะกินทาง ก็เลยทำให้พระฌานก็เลยรู้ไอ้รัฐมนตรีมันก็โดดลงไปพอมันโดดลงไปเสร็จมันโดนเหวี่ยงลงไปมันก็เห็นตัวอื่นกำลังกินเนี่ยมันก็สงสัยว่าทำไมมันถึงถึงถึงกิน มันก็ยังงงอยู่แต่พอถึงตัวมันเองนะฮะ ตัวรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ลงไปถึงปุ๊บมันก็กินมั่งนะฮะมันก็เห็นก็หยิบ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 กิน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 เข้าไปกินกินกินหินกินสนกินทรายกินทางอะไรพวกก้อนหินก้อนทรายก้อนอิฐอะแต่พอกินเข้าไปเนี่ยมันก็เปิดเป็นลูกไฟฮะเผาผ่านร้อนแล้วก็ระเบิดตุ้มแล้วก็เละตายก็มาอีก ตัวพระฌาณก็สงสัยก็บอกว่า เออท่านยมทูต ทำไมเขาก็รู้ว่าหินดินอินทรายพวกเนี้ยมันร้อนแรงขนาดนั้นตัวเขากระโดดดิ้นกระโดดดิ้นโดดดิ้นอยู่ตรงนั้นแต่เขาก็ยังหยิบหินอิฐปูนทรายกินเข้าไป มันเป็นเพราะอะไรล่ะ อาตมาก็งงจริงๆพระคุณเจ้าครับสัตว์นรกพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ที่อยู่ในขุมเนี้ย คือพวกข้าราชการทั้งหลายครับ ที่ชอบโกงกินบ้านเมืองกินถนนกินงบประมาณกินเงินภาษีประชาชน จริงๆแล้วเนี่ยคนที่รับราชการหรือนักการเมืองเนี่ยเอาเงินภาษีของประชาชนแล้วก็โกงกินกินการสร้างทางสร้างถนนสร้างตึกสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในการเอาเงินตรงนั้นมาพัฒนาประเทศ พวกราชการนักการเมืองพวกนี้มันโกงกินคอร์รัปชันครับ เมื่อมันลงไปในขุมนรกพวกนี้แล้วพอมันลงไปมันคิดว่าอิฐหินปูนทรายตรงนั้นเป็นขนมหวานเป็นของหวานเป็นขนมเค้กเป็นขนมที่มันอยากจะกินตามกิเลสของมันด้วยความที่หิวมันไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไร เพราะเงินที่มันทำคือเงินที่มันโกงเข้ามามันไม่ได้เกิดจากสุจริต มันเอาเงินที่เกิดจากการทุจริตทั้งนั้นแหละครับดังนั้นเมื่อมันลงไปมันก็เลยทำให้มันหิวมันหิวมันก็เห็นอิฐหินปูนทรายที่มีแต่ความร้อนแรงดังไฟนรกนั้น มันก็คิดว่าเป็นขนมหอมหวานมันก็กินเข้าไปเมื่อกินเข้าไปแล้วจึงรู้ว่ามันเป็นก้อนไฟ เผาผลาญร่างกายจนท้องแตกตายด้วยความทรมาน อย่างแสนสาหัสไม่สามารถจะบรรยายได้ แต่เมื่อมันตายแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เอาน้ำมาราดมัน ความทรงจำมันก็หายไปมันก็หิวอีกด้วยกิเลสของมันกิเลสมันไม่มีสิ้นสุดมันไม่ได้รู้จักว่าที่ก่อนหน้านี้มันกินแล้วมันก็ทำให้ท้องแตกตายมันก็กินอย่างนี้วนเวียนไปหลายแสนชาติเลยพระคุณเจ้า ทรมานมากเมื่อหมดจากกรรมตรงนี้แล้วมันจะต้องไปขุมนรกอื่นๆอีกหลายขุมเลยไอ้พวกที่อยู่ขุมนรกขุมนี้บอกได้เลยว่านักการเมืองข้าราชการที่คอร์รัปชัน โกงกินเงินภาษีประชาชน ตกนรกขุมนี้ทั้งนั้นล่ะครับพระคุณเจ้า โอ้อาตมานี่ เสียวเลยแหละโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเละเทะขนาดนี้เลยนะ ไส้เซยกระจายไปหมดเลย โอ้โหแล้วกว่าจะดิ้นกว่าท้องจะแตกเนี่ยบางทีบางตนเนี่ยท้องร้องแบบท้องนี่ร้อนมากจนไม่ไหวตัวเองเอามือเนี่ยฉีกท้องตัวเองให้แขวกออกเลยด้วยความร้อนของไฟที่อยู่ในท้อง โอ้ยอาตมาเห็นแล้วก็สยดสยองมากเลยแหละโยมเอ้ย โอ้ยพระคุณเจ้า ขุมนรกเนี่ยนะมีเรื่องแต่สยดสยองทั้งนั้นแหละ ไม่เหมือนสวรรค์ ต่างกันราวฟ้ากับสุดขอบนรกเลยล่ะพระคุณเจ้า ก่อนที่จะไปดูอ่าคลิปต่อไปว่าพระฌาณนะฮะก่อนที่พระฌาณจะไปไปขุมไหนนะครับ อุดหนุนสินค้าเทียนหอมผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูว่าบริเวณอ่าฌานการ์เด้นเนี่ยนะที่เขามาไหว้องค์พ่อกันเนี่ยเขาไหว้ยังไงและเขาสมหวังยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเพื่อนๆอ่าเมื่อเพื่อนๆมาที่ฌานการ์เด้นนะครับเพื่อนๆก็อ่ามาหยิบธูปนะฮะ คนละเก้าดอกแล้วก็เทียนประจำวันเกิดนะครับแล้วก็มาอ่าตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็มีคาถาให้นะครับเมื่อสวดคาถาแล้วก็บอกชื่อนามสกุลเรานะครับว่าอ่าเรานั้นอยากจะมาขอบารมีองค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์เรื่องอะไรนะครับขอให้โปรดเมตตาช่วยลูกและให้ลูกได้พบปาฏิหาริย์ด้วยให้ลูกได้อ่าขอพึ่งบารมีองค์พ่อพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ด้วยนะครับอย่างอันนี้ก็เขาก็เอาพวงมาลัยมาถวายแก้บนนะฮะเขาได้เจอปาฏิหาริย์นะครับส่วนอันนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหปาฏิหาริย์มากคือยกไข่พญานาคนะครับเขาไม่คิดว่าเออมันจะแปลกนะครับก็คือเพื่อนๆมายกตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับคือถ้าเกิดสำเร็จขอให้เบายกขึ้นเหนือหัวนะครับถ้าครั้งที่สองคือสำเร็จขอยกไม่ขึ้นนะฮะ หลายคนเมื่อวานมากันนะฮะเขาคิดว่าครั้งแรกเขายกขึ้นก็ตั้งจิตอธิษฐานครั้งแรกยกไม่ขึ้นเลยนะครับก็แปลกพอครั้งที่สองยกขึ้นเขาก็เลยเออไม่สำเร็จนะฮะ อันนี้ก็มาที่อ่าศาลนาคน้อยและองค์พระแม่นะครับ ถ้าใครอยากจะขอโชคลาภขอหวยขอยอดขอเป้าในยอดขายก็มาขออ่าอธิษฐานก่อขอพญานาคน้อยพันล้านนะครับส่วนองค์พระแม่พญานาคินีเทวีเก้าพระองค์นะครับขอความรักขอคู่ขอเนื้อคู่ขอให้เจอคนอุปถัมภ์ขอให้แฟนรักแฟนหลงแฟนให้เงินอะไรเงี้ยนะแล้วบางคนบอกว่าหนูอยากได้เจอคู่คู่อุปถัมภ์ดีๆมาไหว้ขอบารมีพระแม่แล้วก็มากระซิบข้างหูพระแม่นะครับก็ขอให้หนูเจอเนื้อคู่ดีๆนะแล้วเดี๋ยวก็ อ่ากลับไปก็ขอให้มีแต่คนรักคนหลงแล้วเราก็มาหยิบพลอยอ่านาคราชไปสีชมพูไปพกติดตัวครับเดี๋ยวพลอยยังกำลังมาอยู่เดี๋ยวผมจะทำพิธีให้นะครับ ส่วนพญานาคน้อยนะมาล้วงไหนะครับ เมื่อล้วงไหไข่นาคราชแล้วเนี่ยครับเมื่อได้เลขแล้วเนี่ยก็ไปกระซิบที่ข้างหูพญานาคน้อยพันล้านขอว่าเออนาคน้อยช่วยพี่นะตอนนี้พี่ขัดสนจริงๆพี่อยากได้โชคลาภนะให้พี่ด้วยนะอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็คือมาที่ฌาณการ์เด้นได้นะครับไม่ต้องกลัวครับที่นี่ฟรีนะครับธูปเทียนฟรีแต่ใครบอกว่าผมอยากจะทำบุญกับอาจารย์ก็ตามศรัทธาตามสะดวกเลยนะครับที่นี่เพราะว่าอ่าเงินที่หยอดตู้ไปนะฮะก็เอาไปซื้อธูปเทียนให้กับอ่าคนที่มาไหว้ต่อๆไปนั่นเองนะฮะอันนี้คือบรรยากาศที่ฌานการ์เด้นวันนี้นะครับพอฝนไม่ตกก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันต่อนะครับ เพื่อนๆสามารถจะมาที่ฌานการ์เด้นได้ทุกคนนะครับก็ที่นี่นะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะก็คือมาไหว้องค์พ่อฟรีนะฮะมาขอโชคลาภนางน้อยฟรีมาขอความรักขอเนื้อคู่ ขออ่าให้แฟนรักแฟนหลงให้แฟนให้เงินมาขอองค์พระแม่พญานาคินีเทวีเก้าพระองค์ได้นะครับมาที่นี่แล้วถ้าเกิดมาขอความรักขอคู่องค์พระแม่เนี่ย ก็สามารถจะหยิบพลอยเสกนะฮะพลอยจากพลอยนาคราชนะฮะ จากพระแม่ไปคนละหนึ่งเม็ดนะฮะฟรีเลยนะครับก็เอาไว้ไปเลี่ยมหรือใส่หลอดตะกรุดแล้วพกติดตัวให้เป็นเมตตามหานิยมนะฮะก็มาที่ฌานการ์เด้นได้นะมาขอความรักขอเนื้อคู่อะไรแล้วก็มารับพลอยนาคราชจากพระแม่ฟรีคนละหนึ่งเม็ดนั่นเองนะครับมาต่อนะครับคือตัวพระฌานเนี่ยก็ถามตัว ยมทูตว่า อ่านี่โยมเดี๋ยวอาตมาจะต้องไปขุมไหนต่อเนี่ยโอ้ยแต่ละขุมนี่นะอาตมาขนหัวลุกเลยคิดว่าถ้าคนหลายๆคนรู้ว่านรกเป็นอย่างนี้นะก็คงไม่กล้าทำชั่วแหละ จริงครับพระคุณเจ้าแต่มนุษย์เนี่ยนะครับมันทนกิเลสไม่ได้หรอกครับด้วยสภาวะสังคม ขุมต่อไปเนี่ยนะครับ พวกหมอดูร่างทรงทั้งนั้นเลยครับที่ตกนรกขุมนี้นะครับ อยากจะรู้ว่าหมอดูร่างทรงมาตกนรกขุมนี้เพราะอะไรเนี่ยนะครับเราไปดูกันเถอะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะก็อ่ะพากันไปนะฮะแต่ก่อนที่จะไปถึงนรกอ่าขุมที่มีหมอดูหรือพวกร่างทรงเยอะๆแล้วครับพระฌานก็เดินมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วก็บอกกับตัวยมทูตว่านี่โยม ทำไมอ่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับมีช่องอะไรอ่ะ เอออาตมาก็เห็นแสงมาจากช่องเนี้ยอ๋อ พระคุณเจ้าเห็นช่องนั้นนะล่ะครับ ช่องนี้เนี่ยถ้าเราเดินไปดูตรงช่องเนี่ยมันสามารถจะเห็นโลกมนุษย์ได้ครับเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยอาตมาอยากจะไปอยากจะไปดูอ่ะ เอ้ยอย่าพึ่งไปดูเลยพระคุณเจ้า ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นของเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ในนรกท่านจะเป็นคนดูสอดส่องว่ามนุษย์ผู้ใดทำกรรมหนักๆมากๆเจ้าหน้าที่ก็จะรายงานให้ฝ่ายอ่าอีกฝ่ายหนึ่งนำตัวมานรกก่อนเวลาอันสมควรครับพระคุณเจ้า แล้วเราไปดูไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับถ้าเราไปดู เราอาจจะพลาดพลั้งโดนดึงดูดแล้วหลุดลงไปได้ครับถ้าหลุดลงไป ผมไม่มั่นใจว่าพระคุณเจ้าจะกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนหรือเปล่านะครับ โอ้ยงั้นอาตมาไม่ไปละโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขุมตรงนั้นกันต่อเหอะ ได้ครับ ก่อนจะไปดูคลิปอ่าดูขุมนรกต่อไปนะครับ อ่าขุมนรกที่มีหมอดูกับร่างทรงเยอะ ไปดูในคลิปต่อไปนะฮะวันนี้นะก็อุดหนุนสินค้าเทียนหอมฌาณแล้วก็สมุนไพรหอมฌาณแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของฌาณด้วยนะครับเป็นเทียนหอมที่ขายถูกเหลือปลอดภัยแล้วจะมาหาผมที่ฌาณการ์เด้นได้นะลงหน้าหน้าทองครับเสียงพลักให้ฟรีนะครับอย่าลืมนะครับถ้ามาจากช่องพี่หามาเล่าบอกว่าผมหรือหนูมาจากช่องพี่หาเล่าผมจะให้อ่าตะกรุดมหาเศรษฐีพันล้านนี่ให้ฟรีนะฮะเป็นตะกรุดที่ผ่านพิธีบวงสรวงแล้วเสกแล้วอยู่ในเนี่ยอยู่ในขันน้ำมนต์พญานาคนี่นะ ผมไม่ได้ให้ทุกคนนะฮะก็คือบางทีบางคนที่มาก็ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาจากช่องพี่หามาเล่าผมก็จะให้นั่นเองนะเอาไว้ใส่ไว้ที่มือขวานะครับก็วันนี้ วิถีกรรมกับพระฌาณก็กราบขอบพระคุณนะที่เมตตาและชมคลิปและกดติดตามคลิปติดตามต่อไปนะฮะว่าขุมนรกที่มีทั้งหมอดูและร่างทรงเยอะนั้นเป็นเพราะกรรมอะไรนะครับขอบคุณครับ